แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าชโยครับ หรือเรียกง่ายๆว่าโยก็ได้ครับ ผมมีอายุ สิบสาม ปี ผมเปิดช่องใหม่เป็นทางการเลยนะครับ วันนี้เรา วันนี้ผมจะมาเล่นเกมชื่อว่าต้นไม้ปะทะซอมบี้ภาคหนึ่ง ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมเก่าใช่ไหม ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะ ใครๆก็บางคนก็ไม่ค่อยรู้จัก บางคนก็รู้จักไง ซึ่งเกมเนี้ยผมตอนเด็กๆผมก็ชอบเล่นอยู่นะ <laughs> ว่างๆก็มานั่งเล่นเกมบ่อยๆเลยเกมเนี้ย งั้น เออ ชื่อช่องผมเหรอ ผม ผมลืมไปแล้วชื่ออะไร เพราะว่าชื่อช่องผมอ่ะเป็นชื่อแปลก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเปลี่ยนใหม่ งั้นเรามาเล่นเกมกันเลยนะครับ นี่ ผมรู้ประวัติเรื่องเกมพวกนี้เยอะอยู่นะ นี่ อันนี้จะเป็นด่านไอ้นี่ ด่านทะเลหลังบ้านของพวกต้นไม้ทางซอมบี้ไง อ่า เราขั้นแรกคือมาเล่นด่านที่หนึ่งก่อน ตอนนี้เขาจัดใหม่แล้วไง มันจะไม่เหมือนเกมเมื่อก่อน มา นี่คือต้นไม้ยิง ชื่อถั่วลันเตา ถั่วลันเตาเนี่ย มันจะมีราคาหนึ่งร้อยบาท ซึ่งที่เราต้องซื้อก็คือดวงอาทิตย์ มันจะช่วยยิงไง ช่วยยิง damage ซอมบี้ให้มันลดลง ผมไม่รู้นะว่ายิงกี่นัดนะ นี่เขาจะสอนให้พวกเราเล่นเลย นี่ซอมบี้เดินมาเนี่ย เป็นซอมบี้เลเวล เป็นไม่ใช่เลเวล เป็นซอมบี้ธรรมดาทั่วไป ซึ่งจะไม่เหมือนซอมบี้อื่น ตัวนี้เป็นตัวขี้กากอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่กันเป็นฝูงเลยนะ คิดจริงอะอ่า นี่เก็บก่อนนี่ แล้วก็วางไว้เลย ยิงก็ยิงเลย โอ้ มากันเพียบเลย เออ ขออนุญาตลด ลดเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเสียงผมไม่ค่อยได้ยิน อ่า เสียงแค่นี้พอ ซึ่งผมเสียบ ผมเสียบหูฟังอยู่ เดี๋ยวหูระเบิด ยิ่งช่วงนี้ผมยิ่งหูหนวกๆอยู่ ก็เพราะว่าชอบเปิดเพลงเสียงดังนี่แหละ นี่ นี่เราจะได้ นี่ คันตะวัน นี่คันตะวันจะช่วยไอ้นี่ช่วยให้ดวงอาทิตย์นี่ไง ยังไงนะ เออเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน นี่เราเล่นด่านที่สองเสร็จใช่ไหมเราจะมาอยู่ที่ด่านที่สองเราเล่นด่านที่สองเสร็จเราจะได้ตัวระเบิด ซึ่งไม่รู้ผลไม้ที่ผลไม้อะไรไม่รู้นะ โอเค มาลุยกันเลย นี่วางก่อนเลย นี่คันตะวันจะช่วยให้ดวงอาทิตย์ให้พวกเรา ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องรอดวงอาทิตย์ตกมาจากท้องฟ้าไง ซึ่งอันเนี้ยช่วยหลายอย่างมาก ผมจะวางสองที่เลยนะ เนี่ยสองที่คือสองตรงนี้นี่ สองที่ตรงนี้กับตรงนี้จะวางสองที่สองเลนเลย เขาเรียกสองเลนมั้งอะ เฮ้ย สามเลนหรือเปล่า เออผมพูดไม่ค่อยเก่งนะผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดกึกกักกักนี่แหละ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยวางนะเดี๋ยวค่อยวางนะโอเควางเลย ถั่วลันเตายิงเลย นี่ซอมบี้แลบลิ้นแสดงว่าหิวมาก ซอมบี้พวกเนี้ยมันจะกินสมองของคนในบ้านเนี้ย ของไฟที่อื่นน่ะกินมาหมดแล้วมั้งอ่ะเลยจะมากินบ้านเดียว ผมนี่ไม่ค่อยอ่านประวัติเรื่องพวกนี้เยอะอะไรนะรู้เรื่องแค่นิดเดียวเอง ยิงเลยเออ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย <coughs> ยิงเลยยิงเลย อ้าวเฮ้ยวางผิด <laughs> ก็โทรศัพท์ผมมันเล็กไงนิ้วมันใหญ่ไง โอ้วางผิดฟะได้ ยิงเลยยิงเลย อ่านี่ มันจะมากันเป็นฝูงแล้ว ตัวอักษรสีแดงนี่ไง มาแล้ว แล้วเราจะได้ตัวระเบิดมา โอ้ขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอเคขอโทษนะครับที่มาช้านิดหน่อย พอดีว่าผมไปปิดการรบกวนไง เพื่อไม่ให้ใครโทรมา ซึ่งเราถ่ายวิดีโออยู่ไง นี่เราได้ตัวระเบิดมาแล้ว ตัวระเบิดพอเราวางจุดตรงกลางอะมันจะระเบิดสามที่ ถ้าเราไปวางริมตรงไหนอะ มันจะระเบิดไอ้นี่ ระเบิดได้แค่สองเลนอะ อ่า มีตัวไฟหมวกด้วย ไอเนี้ยอันตรายนะ ตัวไฟหมวกเนี่ย ตัวไฟหมวกต้องใช้โถลันเตาสองตัว โอเค ด่านที่สาม ด่านที่สามเมื่อกี้ผมยังไม่ได้มองไงว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ผมมองไหม เมื่อกี้ไม่ได้มองมั้ง เราได้ตัวอะไรนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปอ่านใหม่แล้วกัน เพราะเมื่อกี้มองไม่ทัน น่าจะได้ไอ้นี่มั้งอะ เออ รีบมาหน่อย รีบมาหน่อย มาแล้ว ยิงเลย โอเค ยิงเลย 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 เกมนี้ก็นานนะเนี่ย เล่นนานอยู่ เพราะว่ากว่าจะวางต้นไม้ได้กว่าจะอะไรได้อะ มันนานอยู่ อ่า ยิงเลย ยิงเลย ซึ่งมันมีอยู่ภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะ ไอ้ภาคสามผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไปดูใน YouTube มา เขาบอกว่า วี เอส Zombie ภาค ภาคสาม ภาคสาม ผมไม่รู้นะ มีภาคสามจริงไหม ผมไม่รู้นะ ภาคสามไปโหลดตรงไหนมา เดี๋ยวเขาไปโหลดตรงไอ้ที่สี่สามเก้าเก้าหรือเปล่า ซึ่งภาคสองอะเล่นไวอยู่นะ ภาคสองเพราะว่าภาคสองอะมันมีไอตัวเคลื่อนที่อยู่ไง มันจะไว แต่อันนี้คือช้านิดหน่อย เราก็ต้องรอหน่อย ซึ่งผมมันเร่งไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เร่ง ในเกมเนี่ยไม่ให้เร่ง นี่วางโถลันเตานี่ สามเลนเลยอืม ยิงเลย ยิงเลย ซึ่งเดี๋ยวต้นไม้วัฒซอมบี้อ่ะ ภาคหนึ่งเนี้ย ผมมาทำเป็น อี พี เนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ย ซึ่งถ้าวิดีโอผมอ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปไอ้นี่ ทำเป็น อี พี ซึ่งเดี๋ยวด่านเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจะหยุดตรงไหน จะหยุดตรงด่านสี่ด่านห้าอย่างเงี้ย ผมไม่รู้เลยนะ ว่าจะหยุดตรงไหน งั้นเราวางฝีเลยแล้วกันเนี่ย นี่ โอ้ยิงนานแล้วเนี่ย เอ้าผมลืมฟื้นระเบิดมาเลย โอ้ยอันนี้ไง เราได้ถั่วนี่อะไรไม่ใช่ถั่วลันเตาอะไรชื่ออะไรนะ วอลนัท นี่วอลนัทอะจะช่วยไอ้นี่อะไรนะ เผื่อซอมบี้มันเดินมาเผื่อไอ้ตัวใส่หมวกอะ พอมันเดินมาใช่ไหม เดินมาปั๊บ ซึ่ง อะไรนะทานตะวันอะ ดวงอาทิตย์อะ มันจะนานไงมันจะ drop นานเราก็เอาเนี้ยไปให้พวกมันกินให้มันกินรอ นี่พอเรา เอออย่าเพิ่งพูดดีกว่า เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยพูด ไหนมีกี่เลนอุ้ย อย่างงี้รับมือยากนั่นเนี่ย อ่าอันนี้ด่านที่สี่แล้ว ผมไม่รู้นะว่าจะจบตรงไหนด่านตรงเนี้ย มาเลยมาเล่นกันเลย ซอมบี้มายัง เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้เสร็จใช่ไหม เล่นตรงนี้เสร็จเขาจะให้พั่ว พั่วไว้ขุดต้นไม้อ่ะเผื่อเราวางตรงไหนผิดอ่ะ โอเค โอเคงั้นเราถึงด่านห้าปั๊บจบด่านห้าปั๊บ ผมขอหยุดแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า ผมต้องไปทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยงานของผมอะ มันช่วงสถานการณ์โควิดไงงานผมมันเยอะนิดหน่อยอะ ทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ต้องทำอีกหลายอย่าง โอ้ซอมบี้มา เอ้ยเราคงวางวอลนัทก่อนนะเอ้ยวอลนัทเดี๋ยวค่อยวาง เฮ้ยตายยากกันเนี่ยอันนั้นไงมาแล้ว เอ้ยขอวางก่อน อ่าวางเสร็จแล้วก็ นี่ เอาวอลนัทไปวาง อ่านี่วางเลนครบแล้วหนึ่งเลน วอนอะไรถั่วลันเตา วางแล้ว นี่ เราจะวางสองต้นกันเลย เฮ้ยสองต้นต้องวางตรงนี้ก่อนสิ เดี๋ยววอลนัทบาดเจ็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าวอลนัทบาดเจ็บแล้ว เรารักษาไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเรายังไม่จบตรงนี้เลย อ่า นี่ วางสอง วางทีละสองครบแล้ว งั้นเราวางทีละสามเลยแล้วกัน เพื่อให้มันยิงไว มาวอลนัทวางตรงกลาง โอ้ นานนั่นเนี่ย นายยิ่งดีได้ถ่วงเวลาจะได้วางต้นไม้ทัน นี่ผมจะบอกให้ตัวระเบิดอะ เนี่ยเราเนี่ยอันนี้ชี้เลย เราสามารถวางตรงนี้กับวางตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะวางตรงกลางก็ได้นะ นี่พวกมันมาแล้ว มาเตรียมระเบิดพร้อม เออต้องเก็บดาวด้วย รอก่อนรอก่อนรอให้มันมาใกล้ๆ ซอมบี้มาใกล้ๆ ว่าวางตรงไหน ใกล้นิดนึง นี่แน่ นี่ เราได้พวกมาแล้ว ไว้ขุดต้นไม้ นี่ โอเค เล่นด่าน เล่นด่านที่ห้าเสร็จ ผมขอจบเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปทำงานอย่างอื่น นี่ คุณลุงสวน คนนี้เป็นคนที่ปลูกต้นไม้ยิงทั้งหมด นี่เขาจะสอนพวกเรานี่ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ ทุกคนลองอ่านแล้วกันนะ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกอะ ก็จะสอนนะว่า อันนี้ขอพูดเองนะ อะไรนะ เอาพวกไปขุดดินให้เอา เอาพวกไปขุดต้นไม้หน่อย คุยหน่อยนะ ช่วยหน่อย โอ้ พูดเลยเนี่ย อ่า เขาบอกให้เราขุดดิน นี่ ไม่ใช่ขุดดิน ขุดต้นไม้ เอาให้หมดเลย โอเค นายขุดต้นไม้หมดแล้วนะ นี่ ฉันปูสนามให้ เอาวอลนัทไปกิ้งเหมือนโบลิ่งเลย นายมีอะไรถามถึงไหม ไม่มีอะไรก็ไปเล่นกันเลย ลุยเลย จัดการพวกมันเลย อันนี้จะเหมือนโบลิ่งเนาะอันเนี้ยแต่ว่า ให้กลิ้งใส่ซอมบี้อ่ะ แล้วมันนี่ไงตัวระเบิดโอ้มันมาก่อนเลยเนี่ยไม่ได้พูดก่อนเลย ตัวระเบิดอ่ะมันจะช่วยได้ดี ถ้าพวกซอมบี้มาเป็นฝูงอ่ะ อันนี้วางหนึ่งเลนนี่ ปุ๊บปุ้มอย่างนี้เลย ลุยเลย ปึ้ง ไปเลย เอ้ยไปบางไปโดนตรงไหนเนี่ย นี่ไหนลองยกงูดิ งอ ไปเลย โอ้มาไวจังซอมบี้ ลุยเลย มันจะมีบางลูกที่มันไวนะ เนี่ยตัวนั้นชนกันแหละ งอซอมบี้นั่นน่ะเหรอ เราใช้ระเบิดเลยแล้วกัน แล้วตุ้ม นี่ ไหนมาอีกไหมมาอีกไหม มากันให้เยอะๆมาเยอะจริงๆลุยเลย โจมตี นี่ โจมตีเลยโจมตีโจมตี ปุ่ม ไม่ไหวแน่ระเบิดไปเลย นี่ เอาระเบิดไปเลยกันไม่ไหว นี่อ่าจะมาเป็นฝูงแล้วใช่ไหม เข้ามาเลย ว้าว ลุย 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 ปั๊ม อ่ะเจอไปไม่หมดเลย นี่ นี่เราจะได้นี่มา ตัวระเบิด ตัวระเบิดที่พอวางปั๊บมันจะระเบิดปึ้ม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 อย่างนี้เลย ซึ่งมันจะไอ้นี่นานหน่อยนะมันจะให้นานหน่อย โอเคสำหรับเอาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไหน เออเดี๋ยวเล่นด่านที่หกอ่ะเราจะได้นี่ ถั่วลันเตาหิมะ โอเคสำหรับ สำหรับวิดีโอนี้ของหมดหน้าเราจะมาต่อ อี พี สอง ซึ่งตอนนี้เราขอจบก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี สองให้ ซึ่งถ้าใครชอบอ่ะ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับ อี พี หนึ่งอ่ะผมขอหมดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ